สวัสดีครับผม Tanai IT นะครับวันนี้ผมก็มีข้อมูลข่าวสารดีๆมาฝากท่านผู้ชมอีกเช่นเคยนะครับ ก่อนจะรับชมช่วยโปรดกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับวันนี้นะครับเป็นข่าวดีสำหรับท่านที่รอคอยมาตรการเงินดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทอยู่นะครับเพราะว่าวันนี้รัฐบาลนะครับได้มีการชงครม.เคาะแจกในวันนี้นะครับงานนี้นะครับท่านที่ถือบัตรคนจนกับผู้พิการนะครับได้รับเงินกันอย่างแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับท่านได้รับสิทธิ์ก็จริงนะครับแต่การที่ท่านจะได้รับเงินนะครับท่านต้องมีบัญชีพร้อมเพย์ทุกคนนะครับคือตอนนี้รัฐบาลเขาประกาศบังคับมาแล้วนะครับว่าถ้าใครไม่มีบัญชีพร้อมเพย์นะครับเขาไม่ให้เงินนะครับแล้วถ้าเกิดว่าท่านช้านะครับไม่ทำตามกำหนดเขาจะยึดเงินกลับทันทีเลยนะครับข่าวนี้มาจากหนังสือพิมพ์ Daily New Online นะครับสิ้นสุดการรอคอยจุลพันธ์ย้ำชงครม.พรุ่งนี้แจก หนึ่งหมื่น บัตรคนจนผู้พิการคลังชงครม.วันนี้พรุ่งนี้คือวันนี้นะครับเพราะว่าผมจะปล่อยคลิปวันที่ สิบเจ็ด กันยานะครับก็คือวันที่เขาชงครม.นะครับตั้งโต๊ะแจก หนึ่งหมื่น กลุ่มเปราะบาง สิบสี่จุดห้า ล้านคนส่วนดิจิทัลวอลเล็ตลุ้นเฟสสองออกต้นปีคาดคนไม่ถึงเป้าประหยัดงบ หนึ่งแสนล้านนายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังกล่าวว่าในการประชุมครม.วันที่ สิบเจ็ด กันยายนนี้กระทรวงการคลังจะเสนอโครงการเติมเงิน หนึ่งหมื่น บาทในส่วนกลุ่มเปราะบางที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐและผู้พิการจำนวน สิบสี่จุดห้า ล้านคนโดยปรับให้โอนเป็นเงินเข้าบัญชีพร้อมเพย์ทั้งหมดและจะมีการแถลงรายละเอียดหลังจากการประชุมครม.ที่ทำเนียบรัฐบาลนี่นะครับทีแรกรัฐบาลพูดทำนองว่าบัตรคนจนนะครับจะโอนเข้าพร้อมเพย์แล้วก็ผู้พิการนะครับเขาก็จะโอนเข้าบัญชีที่รับเบี้ยกันทุกเดือนทุกเดือนนะครับแต่มาข่าวในวันนี้นะครับไงกลายเป็นทั้งสองกลุ่มนะครับบัตรคนจนกับผู้พิการจะโอนเข้าทางพร้อมเพย์ที่เดียวเลยนะครับมาตรการดิจิทัลนี่บอกได้เลยว่าต้องอัปเดตเป็นรายวันเลยนะครับแต่ละวันนี้เปลี่ยนแปลงได้หมดนะครับนายลวรณแสงสนิทปลัดกระทรวงการคลังกล่าวว่าคลังประเมินว่าภาพรวมผู้เข้าร่วมโครงการจะไม่เกิน สี่สิบ ล้านคนซึ่งจะช่วยประหยัดงบประมาณได้กว่า หนึ่งแสนล้านบาทจากเดิมคาดว่าจะมีคนเข้าร่วมกว่า สี่สิบห้า ล้านคนใช้งบประมาณทั้งหมด สี่จุดห้า แสนล้านบาทสำหรับสาเหตุที่ต้องเลื่อนลงทะเบียนกลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟนออกไปเนื่องจากจะนำตัวเลขกลุ่มเปราะบาง สิบสี่จุดห้า ล้านคนมาหักออกจาก สามสิบหก ล้านคนก่อนซึ่งกลุ่มคนไม่มีสมาร์ทโฟนส่วนหนึ่งจะอยู่ในกลุ่มเปราะบางแล้วโดยยืนยันว่ารัฐบาลต้องการเดินหน้าโครงการดิจิทัลต่อซึ่งในเฟสสองจะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจต่อเนื่องจากต้นปี หกแปด หลังจากช่วงไตรมาสสี่นี้ได้ดูแลกลุ่มเปราะบางแล้วสำหรับการเปิดลงทะเบียนร้านค้าและหลักเกณฑ์การดำเนินการอื่นๆนั้นรัฐบาลจะมีการตั้งคณะกรรมการเดินหน้าโครงการดิจิทัลวอลเล็ตชุดใหม่ทั้งหมดเนื่องจากคณะกรรมการชุดเดิมจะตั้งโดยรัฐบาลนายเศรษฐาทวีสินเมื่อเปลี่ยนรัฐบาลใหม่จึงต้องมีการจัดตั้งอีกครั้งโดยคาดว่าจะแล้วเสร็จสิ้นสัปดาห์นี้ วันนี้นะครับมีข้อมูลความคืบหน้าล่าสุดเกี่ยวกับมาตรการดิจิทัลวอลเล็ตนะครับตอนนี้ชัดเจนนะครับ สิบสี่จุดห้า ล้านคนจะได้รับ หนึ่งหมื่น ดิจิทัลวอลเล็ตนะครับจะต้องมีคุณสมบัติอะไรบ้างนะครับซึ่งข้อมูลล่าสุดที่ผมได้มาในวันนี้นะครับก็คือผู้พิการทุกคนที่มีบัตรประจำตัวผู้พิการจะได้รับหมดทุกคนนะครับรวมทั้งผู้พิการที่เป็นเด็กอายุต่ำกว่า สิบหก ปีก็จะได้รับด้วยนะครับซึ่งก่อนหน้านี้มีสำนักข่าวหลายสำนักนะครับเขาบอกว่าผู้พิการต่ำกว่า สิบหก ปีนี้จะไม่ได้รับนะครับเพราะว่าขัดกับเงื่อนไขข้อหนึ่งของมาตรการดิจิทัลวอลเล็ตนะครับที่ว่าผู้ที่จะได้รับเงินหมื่นนี้จะต้องมีอายุ สิบหก ปีขึ้นไปนะครับแต่วันนี้ชัดเจนแล้วนะครับว่าผู้พิการทุกคนได้รับนะครับแม้จะอายุต่ำกว่า สิบหก ก็ได้ด้วยนะครับข่าวนี้มาจากหนังสือพิมพ์ประชาชาติธุรกิจออนไลน์นะครับเป็นข่าวของวันที่ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับผู้ที่จะได้รับโอนเงินดิจิทัลวอลเล็ตรายละ หนึ่งหมื่น บาทจำนวน สิบสี่จุดห้า ล้านคนคนพิการได้รับเงินวันแรก สองจุดหนึ่ง ล้านคนต่อด้วยผู้ถือบัตรสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐ สิบสองจุดสี่ ล้านคนต้องมีคุณสมบัติอะไรบ้างวันที่ หก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผู้สื่อข่าวรายงานว่าประชาชนที่ลงทะเบียนรับเงินดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทจำนวน สามสิบหก ล้านคนถูกเลื่อนผลการรับสิทธิ์จากวันที่ ยี่สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ออกไปอย่างไม่มีกำหนดโดยแอปทางรัฐจะขึ้นข้อความว่าระบบจะประกาศผลการลงทะเบียนในระยะเวลาตามที่นโยบายจากทางรัฐบาลกำหนดล่าสุดแอปทางรัฐขึ้นข้อความการตรวจสอบผลการลงทะเบียนรับสิทธิ์เปลี่ยนแปลงอีกครั้งว่าระบบแจ้งผลการลงทะเบียนให้ท่านทราบตามวันและเวลาที่รัฐบาลกำหนดและให้กลับสู่หน้าหลักของแอปทางรัฐส่วนผู้ที่มีสิทธิ์ได้รับเงินดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทก่อนตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า กันยายนจนถึงวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็คือกลุ่มแรกนะครับจะเป็นผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนจำนวน สิบสองจุดสี่ ล้านคนและผู้ที่ได้รับเบี้ยคนพิการจำนวน สองจุดหนึ่ง ล้านคนโดยไม่ต้องลงทะเบียนเพียงแค่ผูกบัญชีพร้อมเพย์เชื่อมกับบัตรประชาชนก็จะสามารถรับการโอนเงินสดเข้าบัญชีได้เลยนี่นะครับได้รับสิทธิ์ก็ส่วนหนึ่งนะครับแต่ได้รับเงินก็อีกส่วนหนึ่งนะครับทั้งสองกลุ่มนี้นะครับบัตรคนจนกับผู้พิการนี้ได้รับสิทธิ์ทุกคนก็จริงนะครับแต่ทุกคนจะได้รับเงินหรือไม่ท่านก็ต้องทำการเชื่อมบัญชีพร้อมเพย์บัตรประชาชนกับบัญชีธนาคารของท่านด้วยนะครับก็คือถ้าท่านไม่มีบัญชีธนาคารที่ผูกกับพร้อมเพย์บัตรประชาชนนะครับถึงท่านจะมีสิทธิ์นะครับแต่ท่านก็จะไม่ได้รับเงินนะครับแล้วก็รัฐบาลไม่ง้อด้วยนะครับถ้าท่านไม่ผูกเขาก็ไม่ให้นะครับแล้วถ้าท่านเลยกำหนดเขาก็จะดึงเงินกลับนะครับยึดคืนทันทีทันใดนะครับส่วนประชาชนที่ลงทะเบียนผ่านแอปทางรัฐ สามสิบหก ล้านคนข้อมูลณวันที่ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แอปทางรัฐเลื่อนการตรวจสอบสิทธิ์ออกไปก่อนคาดว่าจะได้รับเงินในต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายจุลพันธ์ อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังเปิดเผยว่าการประกาศผลการลงทะเบียนผู้มีสิทธิ์เข้าร่วมโครงการเติมเงิน หนึ่งหมื่น บาทผ่านดิจิทัลวอลเล็ตผ่านช่องทางแอปพลิเคชันทางรัฐจะเลื่อนออกไปก่อนจากกำหนดการเดิมในวันที่ ยี่สิบสอง กันยายนเป็นต้นไป สิบสี่จุดห้า ล้านคนรับเงินก่อนไม่ต้องลงทะเบียนแอปทางรัฐสำหรับการจ่ายเงินในโครงการเติมเงิน หนึ่งหมื่น บาทผ่านดิจิทัลวอลเล็ตสำหรับกลุ่มเปราะบางจำนวน สิบสี่จุดห้า ล้านคน คนพิการ สองจุดหนึ่ง ล้านคนจะได้รับเงินกลุ่มแรกในเฟสแรกทั้งนี้ผู้ที่จะได้รับเงิน หนึ่งหมื่น บาทเฟสแรกแบ่งเป็นผู้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐและผู้พิการเริ่มโอนตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ กันยายน สองพัน ห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นการโอนเงินเข้าสู่ระบบพร้อมเพย์ที่เชื่อมเลขบัตรประจำตัวประชาชนโดยแบ่งโอนเฉลี่ยวันละ สี่ถึงห้า ล้านคนดังนี้ วันที่ ยี่สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จะโอนเข้าบัญชีผู้พิการ สองจุดหนึ่ง ล้านคน และในวันเดียวกันนะครับ ยี่สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผู้ถือสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐที่เลขหลังบัตรประชาชนลงท้ายด้วยเลขศูนย์นะครับ วันแรกนะครับจะมีการโอนสองกลุ่มก็คือทั้งผู้พิการกับผู้ถือบัตรคนจนนะครับ หลังจากวันที่ ยี่สิบห้า นะครับก็จะเหลือแต่ผู้ถือบัตรคนจนกลุ่มเดียวแล้วนะครับ เพราะว่าผู้พิการรับวันแรกไปหมดแล้วนะครับ วันต่อมาก็คือ ยี่สิบหก กันยายน หกเจ็ด นะครับ ผู้ถือสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐที่เลขหลังบัตรประชาชนลงท้ายด้วยเลข หนึ่ง สอง แล้วก็ สาม นะครับ วันที่ สาม ที่โอนนะครับ ก็คือวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผู้ถือสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐที่เลขหลังบัตรประชาชนลงท้ายด้วยเลข สี่ ห้า หก แล้วก็ เจ็ด นะครับ แล้วก็จะข้ามไป สอง วันนะครับ มาอีกทีก็คือวันที่ สามสิบ กันยายนนะครับผู้ถือสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐที่เลขหลังบัตรประชาชนลงท้ายด้วยเลข แปด กับ เก้า ก็จะได้รับเป็นวันสุดท้ายนะครับสำหรับคุณสมบัติผู้ที่ได้รับเงิน หนึ่งหมื่น บาทเฟสแรกในกลุ่มผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ สิบสองจุดสี่ ล้านคน ได้รับเงิน หนึ่งหมื่น บาททุกคนนี่นะครับถ้าเป็นบัตรคนจนก็คือได้รับทุกคนนะครับไม่มีปัญหานะครับส่วนผู้ถือบัตรผู้พิการนะครับคุณสมบัติก็คือไม่จำกัดว่าจะอายุเท่าไหร่นะครับถ้าถือบัตรผู้พิการจะได้รับเงิน หนึ่งหมื่น บาททุกคนนะครับนี่นะครับอย่างที่บอกตั้งแต่ตอนต้นนะครับทุกท่านมีสิทธิ์จะได้รับเงินหมดนะครับแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าทุกท่านจะได้รับเงินนะครับท่านจะได้รับเงินท่านต้องผูกพร้อมเพย์ทุกคนนะครับรัฐบาลเขาบังคับมาแล้วนะครับถ้าใครไม่ผูกนะครับท่านได้รับสิทธิ์แต่ก็จะไม่ได้รับเงินนะครับและถ้าเกินปีนี้เป็นต้นไปนะครับเขาก็จะยึดเงินคืนนะครับการลงทะเบียนกลุ่มผู้ที่ไม่มีสมาร์ทโฟนจำเป็นจะต้องเลื่อนการลงทะเบียนออกไปก่อนจากเดิมที่มีกำหนดจะให้ลงทะเบียนในวันที่ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผ่าน สาม ธนาคารรัฐได้แก่ธนาคารออมสินธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกส และธนาคารอาคารสงเคราะห์หรือธอสนี่นะครับสัปดาห์ก่อนประกาศว่าให้ไปลงทะเบียนที่สามแบงก์รัฐพอมาสัปดาห์นี้ประกาศบอกว่าไม่ต้องไปแล้วเลื่อนแล้วนะครับอย่างที่บอกนะครับว่ามาตรการนี้ต้องอัปเดตกันทุกวี่วันนะครับเพราะว่าทุกอย่างเปลี่ยนแปลงตลอดเวลานะครับ